สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตค่ะความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวพฤษภนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขออภัยนะคะเพราะว่ากวางเพิ่งตื่นนอนนะคะ เมื่อคืนนอนไปด้วยสภาพนี้เลยนะคะ ชุดก็ยังคงเป็นชุดนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มกันที่ คนโสดค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างนะ8ดาบนะคะ The Devil และ6ถ้วยอุ้ย สำหรับเพื่อนๆชาวโสดนะคะชาวพฤษภ หลายๆคนเนี่ยมีใครบางคนที่เราไม่สามารถเอาออกไปจากความคิดเอาออกไปจากหัวเอาออกไปจากความรู้สึกได้เลยมันเป็นความอึดอัดมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนเราไม่สามารถหาทางออกได้ เหมือนมีพันธนาการบางอย่างที่เราและเขาเนี่ยมันถูกผูกติดกันไว้ มันเป็นความรู้สึกความต้องการความใคร่รู้ก็รู้สึกว่า ตัวเราเนี่ย คิดถึงใครบางคนมันเป็นความคิดถึงที่โหยหาอาทรด้วยมันเป็นความคิดถึงที่ มันอยากที่จะ มันมีความเสน่หามันมีความต้องการอยู่ในนี้ค่อนข้างสูงเลยแล้วก็มันไม่ใช่ความต้องการธรรมดานะคือเพราะเดวิลมาพร้อม8ดาบอะมันคือความต้องการที่ มวลความต้องการมันหนาแน่นมากๆมันถาโถมเข้ามาในความรู้สึกเราเราไม่สามารถเอาคนคนนี้ออกไปจากความรู้สึกได้เลยนะคะชาวพฤษภนะอดีตที่ผ่านมาเราคิดถึงหนักเขาหนักมากๆจริงๆอะแต่มันเป็นความคิดถึงแต่ในด้านดีๆมันมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันเยอะมันมีประสบการณ์มันมีอดีต มันมีความหอมหวานมันมีความรู้สึกที่ดีมากๆที่มันเคยมีร่วมกันนะคะ ในช่วงกรกฎาคมสถานการณ์ของชาวโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ Hierophant นะคะควีนดาบแล้วก็10ถ้วยก็รู้สึกว่า เราความรู้สึกที่มันมีความต้องการต่อใครคนนั้นเนี่ยยังมีอยู่แล้วก็มันเป็นความวาดฝันด้วยว่าวันหนึ่งเราและเขาเนี่ยอาจจะกลับมาเติมเต็มกันได้ใหม่แต่ก็รู้สึกว่า มันเป็นส่วนลึกๆที่อยู่ในใจเราแต่ภายนอกกับการใช้ชีวิตปกติเราก็ยังเป็นชาวพฤษภพลังงานของชาวพฤษภขึ้นนะคะก็รู้สึกว่า เราก็ไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองโฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จ ภายนอกเราดูเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ เราเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเงียบมากๆเลยอะมันเหมือนกับ หลายๆคนอาจจะเป็นคน introvert เนาะก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม ไม่ชอบสุงสิงกับใคร เป็นคนที่ดูเหมือนเจ้าชายเย็นชา เจ้าหญิงเย็นชาอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะดูนิ่งๆอ่ะ มีคนใหม่ๆเข้ามาไหม กวางยังไม่เห็นเลย เพราะว่าคนคนนี้พลังงานของเขาอ่ะค่อนข้างหนาแน่นมากๆจริงๆ ที่มีผลต่อเราชาวพฤษภ 5ถ้วย 10เหรียญ คิงไม้เท้า คนเก่าๆคนนี้ คนที่เคยมีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กก็ได้ เป็นคนที่มีความผูกพันกันมานาน เรายังมีความเสียใจ เรายังมีความรู้สึก เสียดายกับสิ่งเก่าๆที่มันเสียไปแล้ว จบไปแล้ว ตายไปแล้ว แต่มันยังมี passion ที่ดีต่อคนคนนี้มากๆจริงๆ มันเป็นสายใยที่มันตัดไม่ขาด แล้วเราก็ คือก็รู้สึกว่าตัวเราอยากที่จะหลุดพ้นออกมาจากพันธนาการตรงนี้นะคะ แต่มันไม่ง่ายเลยนะ ชาวพฤษภนะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลย อ่ะ ขอส่องดูหน่อยสิว่า แล้วคนที่ชาวพฤษภนึกถึงนะคะ คนคนนี้พวกเรารู้สึกว่า เขามีอิทธิพลกับเรามากจริงๆนะ เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ 4ถ้วย2ดาบ8เหรียญ ก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้มีความสุขแฮปปี้อะไรมากนะคะ แต่ว่าตัวเขาค่อนข้างไปได้ดีในเรื่องของการงาน ทีนี้ก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเลย หลังจากที่ มันมีเรื่องราวอะไรกับเราไปนะคะ เขาเองก็กลายเป็นคนที่ไม่สนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ปิดหูปิดตา แล้วก็มันเหมือนก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยที่มันเคยผ่านมาสำหรับชาวพฤษภกับคนเก่าๆเนี่ย มันไม่ได้สร้างบาดแผลให้เฉพาะกับเรานะคะ เพราะกับเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเบื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปเลย แต่เขาค่อนข้างไปได้ดีในเรื่องของการงาน เขาน่าจะ กำลังอยู่ในจุดที่น่าจะคล้ายๆเราอะค่ะ ก็คือการงานกำลังไปได้ดีเลย ไปได้สวยเลยนะคะ อนาคตอันใกล้ของชาวพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ ชาวโสด 3ดาบ 9เหรียญ 6เหรียญ มันเป็นช่วงเวลาที่เรายังต้องใช้เวลาในการเยียวยาอยู่ ก็รู้สึกว่าประสบการณ์เก่าๆของชาวพฤษภเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บปวดจริงๆอะนะ อดีต เอ้ยไม่ใช่ในอนาคตที่กำลังจะถึงเนี่ย ก็รู้สึกว่า ตัวเราเองกำลังพยายามเยียวยารักษาอยู่ คือก็รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยพยายามที่จะไม่สนใจมองข้าม ความเจ็บปวดตรงนี้ แต่ยิ่งเรามองข้ามเท่าไหร่ ยิ่งเราไม่พยายามที่จะไปทำความเข้าใจ ความเจ็บปวดของความสัมพันธ์ตรงนี้ มันก็ยิ่งตราตรึง ถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังเข้าใจแล้วว่า ถ้าเราไม่ ไปสัมผัส แล้วก็ทำความเข้าใจซะ มันก็จะเจ็บปวดอยู่แบบนี้ ต่อให้การที่เราจะไปเข้าใจเนี่ย มันจะเจ็บปวดมากๆ แต่มันดีกว่าในระยะยาวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความเจ็บปวดตรงนี้ได้แล้ว แต่ว่าต้องใช้เวลานะ พอเราปลดปล่อยออกมาได้แล้วเนี่ย ณ วันหนึ่งเพื่อนๆจะได้เจอคนที่เป็นเหมือน6เหรียญ ขอดูหน่อย คนที่เป็นเหมือนหกเหรียญคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ คนนี้เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส เป็นคนที่จะมาทำให้ชีวิตของชาวพฤษภเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ดูมีไฟ มีพลังในตัวเอง เป็นคนที่มีพลังบวก เป็นคนที่ดูร่าเริงแจ่มใส เป็นคนที่ พร้อมที่จะ เผชิญกับโลกกว้างคนคนนี้จะทำให้เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภเนี่ยได้กลับมาเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคนคุยค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันกับชาวพฤษภ ที่มีคนคุยนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะชาวพฤษภที่มีคนคุย เจ็ดดาบนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีความลักกระปิดและก็เปิด ยังมีความไม่เปิดใจกันอย่างเต็ม 100% เท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่ดีในความสัมพันธ์นี้ก็คือโอเคล่ะ เขาเป็นคนในแบบที่ใช่สำหรับเรามากๆนะชาวพฤษภนะ เราเองก็น่าจะเป็นคนในแบบที่ใช่สำหรับเขาเหมือนกัน ยังมีความเก๊กๆ มีความคีปคูลนะคะ ดู เขาเรียกไงดีอะ ดูเก็บทรงกันทั้งคู่นะคะแล้วก็มันคือกวางสัมผัสได้เลยว่าคู่นี้อาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนกันที่แท้จริงสักเท่าไหร่ รวมถึงอาจจะไม่ได้มีการบอกความรู้สึกจริงๆว่า เอ้ย เรารู้สึกกับเขามากแค่ไหน หรือว่าเขาเองรู้สึกกับเรามากแค่ไหน แต่ว่าลึกๆต่างคนต่างมองเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเกิดว่าได้มาลงคู่ลงเอยกันจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่สุดยอดมากๆเลยแต่ในจังหวะนี้เนี่ยต่างคนต่างยัง ไม่กล้าที่จะหงายไพ่ทั้งหมดของตัวเองออกมานะคะ มันก็เป็นจังหวะที่ยังดูท่าดูทีดูเชิงกันอยู่ ยังมีความเก็บทรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ 5เหรียญนะ 6เหรียญนะคะ กวางเห็นถึงการพัฒนา ที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้เป็นโปรเกรสที่ดีมากๆเลย ก็รู้สึกว่าจากอะไรก็ตามที่มารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เต็มที่กันสักเท่าไหร่ มันจะมีความ พยายามในการใส่ใจลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งกันและกันที่มากขึ้น มันเป็นอะไรที่เท่าเทียมกันด้วย สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มให้เวลาเขามากขึ้น เขาเองก็พร้อมที่จะให้เวลากับเรามากขึ้น ถ้าเราใส่ใจเขามากขึ้น เขาก็พร้อมที่จะใส่ใจกับเรามากขึ้น มันเป็นการ equal give and take อะค่ะ ก็คือมันมีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะมันมีการแบบ เหมือนสมมติว่าถ้าเรา เลี้ยงข้าวเขา เขาก็เลี้ยงหนังเรา หรือว่าถ้าเราแบบพาเขาไป ดำน้ำดูปะการังเขาอาจจะพาเราไป สวนสนุกอะไรแบบนี้ก็คือมันมีความรู้สึกพยายามที่จะแบบใส่สิ่งดีๆเข้าไปในความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะจะมีความ เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะ ขอดู Hierophant หน่อยเป็นไพ่ประจำตัวของชาวพฤษภเองอ๋อจริงๆด้วยมันมีความที่ Hierophant ขยายได้3ไม้เท้าและเด็กถือดาบเพราะว่ายิ่งทำความรู้จักยิ่งเรียนรู้กันมากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งเห็นว่าเอ้ยเราสองคนเนี่ยมันเข้ากันได้ดีแล้วก็มันภาพของอนาคตที่มองร่วมกันนะคะมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสมากๆที่ จะสามารถพัฒนากันให้มันไปถึงจุดที่แบบโอเคจะมี commitment หรือว่ามีสถานะที่ชัดเจนได้แต่กวางยังไม่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ชัดเจนจริงๆแต่ว่า คือต่างคนต่างเห็นโอกาสแล้วก็ มีความพยายามที่จะลงทุนลงแรงกันในความสัมพันธ์มากขึ้นขอดูหน่อยซิเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ 5ไม้เท้าโอ้1ไม้เท้านะคะแล้วก็2ดาบก็รู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนที่แปลกนะยิ่งมีการโต้เถียงกันมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมีความเห็นที่ไม่ตรงกันมากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาเข้าใจเรามากขึ้นและยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์เนี้ย เขาเห็นคือเขาเห็นประตูบานที่มันน่าจะเปิดออกแล้วมีแสงสว่างให้กับความสัมพันธ์นี้ได้มากขึ้นประตูบานนั้นมันยิ่งชัดเจนชัดเจนชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือยิ่งเถียงกันยิ่งรู้จักกัน <coughs> ยิ่งถูกใจกันนั่นเองแต่ก็รู้สึกว่าเขายังมีความลังเลอยู่ก็เหมือนที่กำบอกว่า มันเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามันจะมีความชัดเจนขนาดว่ามีสถานะอะไรกันนะคะแต่ว่า มันมีทิศทางที่ดีที่เขาเห็นโอกาสในความสัมพันธ์แล้วเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นแต่เขาเองยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เรารู้สึกยังไงกับเขานะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม 3ดาบทำไมล่ะ สาวพฤษภนะก็รู้สึกว่าบางคนที่เป็นคนโสดกับคนที่มีคนคุยเนี่ยอาจจะคาบเกี่ยวกัน คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใช่เลยนะเขาเป็นคนที่ใช่ของเรา แต่ประสบการณ์เก่าๆของเราอะ ก็รู้สึกว่าไพ่มันเหมือนกับชาวโสดมากๆเลย ประสบการณ์เก่าคนที่เราเคย มีความผูกพันมากๆคนที่เราเคย มีความรู้สึกดีๆมากๆเนี่ย มันยังเป็นความเจ็บปวดและเป็นภาพจำที่ค่อนข้างหลอกหลอนกับชาวพฤษภมากๆมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้กวางมองว่า ทั้งตัวเราและตัวเขาอ่ะมันก็เลยยังมีความเก็บทรงแล้วก็ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนสักเท่าไหร่นะคะ แต่กวางเห็นถึง การลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ละกัน แต่ว่ามันยังไม่สามารถไปในจุดที่แบบ โอเค มันจะมีอะไรชัดเจนได้นะคะ อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ 5ถ้วย เด็กถือเหรียญแล้วก็ The Lovers ก็ต้องเตือนละกันเนาะสำหรับใครที่ยังลืมคนเก่าๆของตัวเองไม่ได้นะคะ หรือพลังงานสามารถสลับกันได้ก็คือเป็นเขาที่ยังมีคนเก่าๆที่เขายังลืมไม่ได้อะยังห่วงยังแหนไว้ในใจอะระมัดระวังว่ามันอาจจะนำพามาซึ่ง ความสูญเสียในความสัมพันธ์นี้ เพราะความรู้สึกว่า เมื่อใครอีกคนในความสัมพันธ์น่ะรู้ว่าอีกคนหนึ่งยังมีคนเก่าๆที่อยู่ในใจและยังไม่สามารถที่จะลบเลือนไปได้ มันสร้างความเจ็บปวด แล้วก็สร้างความรู้สึก ไม่ดีเอามากๆในความสัมพันธ์ ซึ่งมันอาจจะทำให้ มันมีการถอยห่างกันออกมาในความสัมพันธ์ แล้วก็สิ่งที่มันกำลังจะไปได้ดีเนี่ย มันก็อาจจะชะงักลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำเตือนจากกวางกันแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวพฤษภที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับคนที่มีคู่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาต่อกันกับ ชาวพฤษภที่มีคู่นะคะ อดีตที่ผ่านมา 5 ดาบ มีความคิดมากนะคะ วิตกกังวล พลังงานค่อนข้างดูเหมือนมีเมฆหมอกนะคะ มาปกคลุมเพื่อนๆชาวพฤษภที่มีคู่มากๆเลย 5 ดาบ 4 เหรียญ The Moon เป็นพลังงานของคนที่มีความ คิดเยอะ คิดวนนะคะ นำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาปะติดปะต่อเรื่องราวกัน บางครั้งมันอาจจะเป็นแค่เสียงในหัวของเราเนี่ย มากกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำ เพราะ5ดาบเนี่ยมันคือสิ่งที่ ความเครียดที่เกิดจากความคิดในหัวของเราเองนะคะ ตัวเราค่อนข้างถอยนะ เราถอยมาอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราโอเค เราถอยออกมาหลายก้าวเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มันเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ ความสับสน ความรู้สึกที่ เหมือนเราไม่มีทางออกในสถานการณ์นี้ ความรู้สึกว่ารู้สึกได้ถึงความอึดอัด ของพลังงานทั้ง3ใบ แต่ละใบเนี่ยมันก็มีความ อึมครึมอยู่แล้ว ยิ่งมาผสมผสานรวมกันเนี่ย มันมีความเครียด มันมีความกังวล แต่มันก็เต็มไปด้วยความรักที่เราเก็บไว้ในใจด้วยนะ มันเป็นความอึดอัดที่เราไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกนี้ได้เหมือนผู้หญิงคนนี้ ที่กอดเก็บกระเป๋าที่มีเหรียญอันนี้เอาไว้ แล้วก็หลับหูหลับตาโดยที่แบบ คือไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ ไม่สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้ หรือเราอาจจะเป็นเราเองที่ไม่เลือกที่จะสื่อสารความเจ็บปวด ความเสียใจหรือความรู้สึกอะไรก็ตามที่มันอยู่ในจิตใจ แล้วเราก็ทำได้แค่ เหมือนจมลงในห้วงอารมณ์ที่มันแบบมันหนาวอะมันเหงา มันอ้างว้าง มันรู้สึกว่า ทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้อะไรเงี้ย คือก็รู้สึกว่า ค่อนข้างเตือนเนาะ พลังงานมันค่อนข้างดิ่งดาวมากๆเลยอะคือมันเป็นพลังงานของคนที่แบบ ดูมีความเครียดสะสม แล้วก็ เหมือนคนที่ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงด้วยซ้ำ เพราะว่าเป็นไพ่ของการที่ไม่ลืมตาทั้งทุกใบเลยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่ไม่พร้อมที่จะลืมตามาเผชิญหน้ากับโลกของความเป็นจริงเลย เดี๋ยวเรามาดู ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ควีนดาบ เก้าไม้เท้า7เหรียญ คือพลังงานน่ะ มันมีทิศทางแบบเดิมเลยนะคะชาวพฤษภนะ ควีนดาบภายนอกเราแข็งนอกมากๆเลยอะเราทำตัวเหมือนเราไม่เป็นอะไร เราโอเค เราแบบฉันไม่เป็นอะไร ฉันไม่แคร์ no สน no care แต่ในใจอะเราบอบช้ำ เราบอบบาง ควีนดาบเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน จริงๆแล้วข้างในบอบช้ำ ข้างในเจ็บช้ำมากๆ แต่ เราเลือกที่จะไม่แสดงออกเลย ทีนี้พอพลังงานมันเป็นแบบนี้กวางต้องเตือนนะ เพราะว่าเราเองมีกำแพงด้วยอะมันเป็นเรารู้สึกว่าเราจะต้อง มีกำแพงเพื่อปกป้องตัวเอง จากอะไรก็ตาม จากความสัมพันธ์นี้ จากเขา หรือว่าจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เราคือมันเป็นพลังงานของคนที่ อยู่ในโหมดของแบบ พร้อมรบอะซึ่งกวางจะเตือนละกันนะคะ เพราะว่าการที่เราอยู่ในโหมดเนี้ย มันคือการที่เราจะไม่เปิดรับ ฟังในข้อเท็จจริง ต่อให้สิ่งที่เรารู้เนี่ย สมมตินะคะ สิ่งที่เรารู้มันเป็นความจริง มันเป็นสิ่งที่แบบโอเค มันแย่จริงๆ แต่การที่เพื่อนๆเลือกที่จะเป็นควีนดาบ แล้วก็ก้าวไม้เท้าแบบเนี้ย ตัวเราเองจะไม่มีความสุขนะคะ เราจะจมทุกข์อยู่กับกองทุกข์ที่เราเก็บเอาไว้ในใจอะ ถ้าให้กวางแนะนำจากหน้าไพ่เลยตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าการที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วเราไม่มีความสุขอะเราไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งภายนอกและอ่อนแอข้างใน แต่เราจะต้องเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายใน เราเลือกที่จะเดินออกมาเองเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจนะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีจริงๆ แล้วก็เขาแบบเขาไม่สามารถที่จะดูแลความรู้สึกเราได้จริงๆ เพราะว่าการที่เราเลือกที่จะเก็บความทุกข์ตรงนี้ไว้กับตัว แล้วก็สร้างกำแพงหนาๆมาปกป้องตัวเองไว้ มวลความทุกข์ตรงนี้มันจะทำให้เราเครียด ทำให้เราดิ่งดาว ทำให้เราไม่มีทางที่จะเดินหน้าต่อไปกับชีวิตได้ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราสิ้นหวังอะก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราคิดว่าเราลงทุนลงแรงไปอะมันไม่ได้กลับมาอย่างที่เราต้องการ คือมันเป็นพลังงานของคนที่จมอยู่กับความทุกข์ แต่ก็ไม่กล้าที่จะเดินออกมาเผชิญกับความจริง แล้วก็เดินหน้าต่อ อ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะชาวพฤษภเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนนะคะก็อ่านตามหน้าไพ่มันอาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะถ้าใครที่ไม่ตรงเนี่ยก็ฟังไว้สนุกสนุกเนาะ แต่ถ้าใครที่ตรงก็ คิดซะว่าได้รับสารบางอย่างจากกวางไปนะคะ โหเราควีนดาบเขาคิงดาบนะ ก็ไม่รู้ว่าในสถานการณ์นี้ใครกันแน่ที่เป็นคนที่มีเรื่องลับๆล่อๆแล้วก็มีลับลมคมใน แล้วก็รู้สึกว่าเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเขานะที่ทำเรื่องที่ โกหกพูดไม่หมดหรือว่าลับๆล่อๆเนี่ยในช่วงกรกฎาเขาก็ยังเป็นอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเราที่เป็นพลังงานแบบนั้นเนี่ยเขาเองไม่ไว้ใจเรานะคะ เขาเองก็ทำตัวเหมือนคนที่แข็งนอกเหมือนกันแต่เขาไม่ใช่แข็งนอกอันไหนเขาแข็งจริงๆนะก่อนจะบอกเลยว่า พลังงานของเขาตอนนี้เขา เลือกที่จะทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันแฟร์สำหรับเขา มันโอเคสำหรับเขา แล้วเขาก็เป็นพลังงานที่แข็งมากๆด้วยคิงดาบคือคนที่ไม่อ่อนข้อให้ใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย คือไพ่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าก็รู้สึกว่าตอนนี้ ความรู้สึกที่เขามีกับเราอ่ะมันค่อนข้างเป็น logical หรือว่าเป็นเหตุและผลซะส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นถึงความรู้สึกที่เขามีกับเราแบบ ความรักหรือว่าความใส่ใจหรือความแบบรู้สึกผิดอยากจะขอโทษขอโอกาสไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำชาวพฤษภนะคะ Temperance นะคะ The Star Empress ไพ่ค่อนข้างชัดมากๆนะคะดูดิพอเป็นไพ่แนะนำมันไพ่สว่างหมดเลยอะ เพื่อนๆต้องกลับมาเยียวยาเป็นพลังงานของการเยียวยาทั้งหมดเลยนะคะ Temperance The Star แล้วก็ Empress Empress เป็นพลังงานประจำตัวของชาวพฤษภเป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ Abundance แม่ของโลก เป็นคนที่เพียบพร้อมชาวพฤษภนะคะเราเป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่แล้วเราเป็นคนที่มีเสน่ห์เราเป็นคนที่สมบูรณ์ทุกอย่าง เราเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเลือกที่จะ ดูแลแล้วก็เยียวยาความรู้สึกของตัวเราเอง ชีวิตของเรามีความหวังเสมอเป็นเหมือนพลังงานของไพ่เดอะสตาร์ยังมีพลังงานดีๆรอเราอยู่ไม่ว่าจะในความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์อื่นแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้เราต้องเยียวยาตัวเองก่อนเราต้องเยียวยารักษาบาดแผลในใจของเราก่อนตอนนี้ ทำความเข้าใจตัวเองและมาเผชิญหน้ากับความจริงของความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไปต่อไม่ได้ เราเป็น Empress เราไม่ต้องมีเขาเราก็อยู่ได้ แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ มันยังฟื้นฟูกันได้ ทุกๆทุกๆสิ่งทุกๆความสัมพันธ์ หรือว่าทุกๆการกระทำนะคะทุกๆจังหวะของชีวิตน่ะมันมีความหวังเสมอ ขอแค่เรายังเชื่อมั่น ไม่ได้เชื่อมั่นในใครนะคะเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภนะคะทั้ง 3 สถานะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ